เอายางมันออกมา เอายางมันเข้าไปใส่ งัดยางรถไถล้อหลัง สไตล์บ่าวยุงคนทำยางงัดคาล้อคือเก่า อ่ะนะครับ เหล็กงัดยางคู่ใจนะครับ กับเกิบแดงคู่ใจนะครับ ทำการงัดยางมันออกมานะครับ แบบซี่นะครับ แบบซี่ ปึ๊บปึ๊บ งัดมันออกมานะครับ บ่าวยุงงัดมันออกมา งัดออกมาเรื่อยๆ เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ ด้านหน้ามันหลุดออกมาแล้ว ก็ใส่สามเหลี่ยม ใส่อีเตอร์แต่งนะครับ ตีลงไปนะครับ ส่วนด้านหลังบ่าวยุงก็จะใช้ลิฟต์แต่ง เครื่องมือแต่งของบ่าวยุงนะครับ แบบซี่นะ ทำการแหย่เข้าไปนะครับ ระหว่างยางกับตัวถังแบบซี่ ปึ๊บ แบบซี่ก็ง่ายคือกันนะครับ มันมีมากมายหลายวิธีนะครับ บางคนก็จะใช้สามเหลี่ยม ใช้สกัด ใช้อะไรว่ากันไป บ่าวยุงก็ใช้เครื่องมือแต่งงานสร้างของบ่าวยุงนะครับ ดันออกไปเลย นะครับ บ่ยาก อ่ะ ไปงัดกันต่อ ไปงัดกันต่อนะครับ นะครับ งัดออกมาเรื่อยๆ เลยแบบซี่นะครับ มันก็สิออกมาง่ายๆ เสร็จแล้วดึงออกมา บ่าวยุงดึงออกมา ปั๊บ ฮองไว้ บ่ยาก ดึง ดึง บ่าวยุงดึงมันออกมา ดึง ดึงมันออกมานะครับ โอเค โอเค ดึงยางในมันออกมา หารูรั่ว มันเหยียบอะไรมา มันเหยียบอะไรมา ปั๊บ ทำการ เจอแล้ว ทำการเจียบปะสติมเย็นนะครับ บ่าวยุงสิเอายางออกมาให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาทั้งเส้นเลยนะครับ ปกติแล้วเขาก็ไม่แกะออกมานะ ถ้าปะยาง แต่ว่าบ่าวยุงก็ทำการถอดออกเลยนะครับ ถอดยางนอกออกให้เบิ่งเลย ว่าทำอย่างไรนะครับ แหย่เหล็กงัดยางออกมานะครับ เรางัดออกมาแบบซี่ งัดออกมาปั๊บ นี่นะครับ งัดไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวยางก็จะหลุดออกมาเอง แต่คนถามว่า เอ้า บ่าวยุง ปะยางบ่จำเป็นต้องถอดยางนอกก็ได้มั้งนะครับ ก็ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ บ่าวยุงทำให้ดู เอาให้ดูกันวิธีเพื่อได้เปลี่ยนยางนอกนะครับ ก็เลยเฮ็ดคลิปเดียวให้มันจบ นี่ เอายางมันออกมานะครับ เอายางมันออกมา อึบ เอาดึง เอายางมันออกมานะครับ เห็นไหมนะครับ นี่ก็คืออีกวิธีในการทำถอดยางนะครับ
ประกอบยางรถไถล้อหลัง ยางเบอร์หยังบ่าวยุง อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ตึ๊บ ชึบ ปั๊บ เอาถีบมันเข้าไป ถีบมันเข้าไป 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 ถีบ ถีบ <laughs> คือสิบ่ได้แล้วครับ ใส่ค้อน ใส่ค้อน
ปั๊บ
อ่ะ ค่อยๆ ไล่ตีเข้าไปครับ ตีเข้าไป ตีเข้าไป พอแล้ว พอแล้ว
เอายางในเข้าไปใส่ครับ ยางในเข้าไปใส่นะ อันนี้จุบลมไว้ทางล่างแล้วนะครับ ก็สิทำการนะครับ เอาจุบลมใส่เข้าไปก่อนนะครับ ผมจะเอาให้ดูกันแบบช้าๆ นะครับ คลิปนี้เอาให้ดูกันแบบช้าๆ เบิ่งจบแล้วเฮ็ดเป็นนะครับ ดูจบก็ทำเป็นนะครับ นี่นะ
ครับ
ร้อยคอจุบลมลงมานะครับ มันก็จะมีแหวน ขันแหวนเข้าไปเป็นเกลียวนะครับ ขันเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ครับ
เสร็จแล้วก็จัดระเบียบเรียบร้อยยางในให้มันดีๆ นะครับ เก็บเข้าไปให้มันเลิกๆ ป้องกันไม้เจ้าของงัดถืกยางใน ตัวนี้เป็นจุบลมอยู่ด้านนอกนะครับ มันก็สิง่ายแน่นะครับ จุบลมอยู่ด้านในก็ใส่เครื่องมือแต่งอีกตัวหนึ่งนะครับ มันมีเครื่องมือเฉพาะอยู่
ง่ายๆ
นะ
เอา
นี่นะครับ เก็บระเบียบเรียบร้อยให้ดี เสร็จแล้วทำการดันเข้าไปนะครับ ผมจะใส่เป็นคีมล็อกจับไว้นะครับ มันแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ สไตล์บ่าวยุงคนทำยาง บ่ยากนะครับ ยกขึ้นไปนะครับ ระวังยางในให้ดีนะครับ เรางัดไปเรื่อยๆ ปั๊บ เอามือเน็กไว้นำ มือขวางัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเข้าเองอัตโนมัตินะครับ ยางรถไถงัดบ่ยากนะครับ ขอบมันบางๆ มันไม่ได้ขอบหนามากมายนะครับ แค่เรารู้หลักและวิธีการทำง่ายแน่นอน ปึ๊บ งัดลงไป บ่าวยุงงัดลงไปนะ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอาคีมล็อกออกมา วิธีเติมลมด่วนนะครับ นี่นะครับ ทำการไขสอนออกมาก่อนนะครับ ไขสอนออกมาแล้วปั๊บ ทำการขันเกลียวเข้าไปนะครับ หัวเติมลม ทำการเสียบสายลมลงไปปั๊บ เปิดลมจวดนะครับ แล้วหลังแบบนี้เติมลมเท่าไหร่ละบ่าวยุงนะครับ ก็ใส่ประมาณ 30 35 PSI นะครับ ตามด้วยใส่สอนเข้าไป ปิดวาล์ว ชักสายลมออก เนี่ย สอนใส่ไกลลงไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดวาล์วจวด ปั๊บ หมุนติ้วติ้วติ้ว โอเคนะครับ สาระดีแชร์กันออกไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บ่าวยุงคนทำยาง เรื่องทำยางมีที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับผม